เอา
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำไข่เจียวสุดแสนอร่อยนะครับเริ่มจากไข่สองฟอง
ซีอิ๊วขาวครับ
ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์
ซอสหอยนางรม
ช้อนหอยนางรมช้อนแม็กกี้แล้วก็ชามแล้วก็
แล้วก็
ปลาทูน่าครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปทำกันเลย
ครับ เริ่มทำเลยครับอันดับแรกครับ
เริ่มตอกไข่ก่อนนะครับ
ครับ
เด็กหัดตอกไข่นะ
ครับ
เก่งซะด้วยนะ
อ่ะ นี่ครับทิ้งครับ
ไข่แดงไม่แตกด้วยอ่ะ
ไข่ฟองที่หนึ่งนะครับ ต่อมาฟองที่สองครับผม
จับชามไว้วางไว้ที่พื้น อย่ามา
โอเคครับ พอแล้วครับ ต่อมาครับ ไข่ฟองที่สองครับ ผมตอกเองนะคร
อือหือันี่แตกบ้างไหม
บ แตกนิดหน่อยครับ
แตกหนึ่งลูกช่างมัน
แล้วก็ ต่อมาครับผม
ผมไปล้างมือแล้วนะครับ
นะครับ ตอนนี้นะครับ ใส่ซีอิ๊วครับผม
ใส่ซีอิ๊วนะครับ
ประมาณ1 ช้อน
หนึ่งช้อนนะครับ
เค็มไปปะ
แล้วก็ช้อนแม็กกี้
ซอสแม็กกี้นะคะ เพราะว่าผมชอบซอสแม็กกี้มาก
3 หยดนะครับแล้วก็เพิ่มอีก2หยดนะครับ
ครับ
แม่
พอแล้วครับ ครับ ใส่ตามใจชอบใช่ไหมครับภูมิ
ใช่ครับ
ถ้าชอบมากใส่
เยอะครับ
ถ้าชอบน้อย
ใส่นิดครับ
ถ้าไม่ชอบเลย
ไม่ใส่ก็ได้ครับ
มีเครื่องทุ่นแรงด้วย
ครับ ต่อไปนะครับ เป็นเครื่องทุ่นแรงของผมครับ โอเคครับ นี่นะครับ
อย่างเท่ซื้อของเล่นมาใช้ได้จริงครับเท่มาก
เราก็
ถือดีๆนะลูกอย่าหล่นนะ
ตีไข่เจียวนะครับ ให้ขึ้นฟูนะครับ
แล้วก็ตีนะครับ
แล้วมันจะฟูไหมเนี่ย
ให้ฟูนะครับ ไข่เจียวนะครับ ใส่ ช้อนหอยนางรมก่อนปลาทูน่านะครับ
แล้วก็ตีให้ขึ้นฟูนะครับ
และ
โอเคครับ
นี่ทำอะไรอยู่ครับ
ทำไข่เจียวครับ
แล้วกำลังทำอะไรอยู่ครับตีทำไมครับ
ตีไข่ให้ทำไมครับ
ส่วนไก่ตุ๋นยังไม่เสร็จนะครับอยู่ในไมโครเวฟ
อยู่ในตู้อบครับ
โอ้โหนี่ทำสองไข่เลย
ใช้อุปกรณ์เดียวกันไหมครับ
ได้ครับ
อุปกรณ์ในการตีเหมือนกันไหมคะ
เหมือนครับ วันนี้ ไข่ เจียวสุดแสนอร่อยน่ากินมาแล้วครับ อยู่นี่ครับ
ถ่ายใกล้ๆครับถ่ายใกล้ๆครับ
นี่ครับ
น่ากินมากนะคะ
น่ากิน
เดี๋ยวขอตัวไปชิมก่อนนะคะ
มากนะครับ ขอตัวไปชิมก่อนนะครับสวัสดีครับลาแล้วครับ